ปลาหิวอาหารเด้เนี่ย สวัสดีตอนแลงครับ <laughs> 5 โมงกว่าแล้วครับ พอดีมื้อนี้เขามานอนไฮ่ ก็บ่ฮู้กันจักเด็กน้อยมันให้อาหารปลาบ่ มาถึงก็มาให้เลย สงสัยคือสิบ่ทันได้กินหรอกครับเนี่ย เมื่อวานผมก็มาใส่มองมัน ที่จริงก็บ่อยากกินมันดอก เลี้ยงมันก็คิดเลือกตัวในกัน แต่ว่าก็เลี้ยงเพื่อเป็นอาหารเนาะครับเนาะ <laughs> มาให้อาหารครับ อยากให้เบิ่งนำซื่อๆดอกครับ พอดี เอ้า คือโดดเราสู้ย่านเด้เนี่ย เห็นอาหารผมบ่ค่อยรำไรครับ เททีเดียวโลด ให้มันมากินเลย อยากเฮ็ดคลิปดีๆให้เบิ่งแหน่ก็จักสิเฮ็ดหยังครับ พอดีผมก็วนอยู่แต่กับเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวงวดหน้าผมเข้าบ้าน ผมจะไปเฮ็ดคลิปอยู่ในบ้านให้เบิ่งอีกเทื่อ ในบ้านก็มีดีหลายอย่างอยู่ แต่ว่าหั้นบ่มีโอกาสไปเฮ็ด เพราะว่ามาประจำอยู่แต่กับไร่ครับ มาให้น้ำข้าวโพด ให้น้ำข้าวโพดครับ โอ้ เดี๋ยวเห็นเนี่ยแปลงนี้ครับเนี่ย แปลงนี้ก็ แล้วก็แปลงหนึ่งพู้นทางพู้นครับ มันเดี๋ยวเห็นมันยังน้อยอยู่ ให้น้ำข้าวโพดสองแปลงนี่ก็แทบสิตลอด 24 ชั่วโมงแล้วครับเนี่ย สองแปลงนี่รวมกันแล้วก็หลายไร่อยู่ ให้น้ำตลอดเวลาเลย เพราะว่าน้ำผมสิบ่ได้ใช้น้ำสานี่หรอกครับ น้ำสานี่ผมจะใช้เฉพาะ ผมสิใช้เฉพาะช่วงให้ปุ๋ยทางน้ำครับ เฉพาะให้ปุ๋ยทางน้ำ นี่ครับเนี่ย สานี่ผมสิใช้สานี่ก็เพราะว่าเวลาให้ปุ๋ยทางน้ำคือผสมปุ๋ยในถังนี่ ผสมปุ๋ยในถังนี่ แล้วก็เปิดวาล์วดูดหน้าปั๊ม มันจะจ่ายเข้าสายน้ำหยดเลยครับ ถ้าหดจริงๆเนี่ยผมจะหดโดยตรงกับบ่อบาดาล บ่อบาดาลผมมันจะมี เดี๋ยวนี้มีอยู่สี่บ่อครับ มีอยู่ทุกจุดทุกแปลงเลย เอา เว้าว่าสิเว้าเรื่องปลา เว้าไปเรื่องน้ำ เรื่องหดข้าวโพดไปเฉยครับ นี่นะครับ มันตีน้ำเม็ดอาหารขึ้นมาจับอยู่พี้ โดดครับ มันก็แปลก มันคือโดดบ่เนี่ย มัน ปกติผมบ่เห็นปลาโดดจั่งซี้เดะ ปลาทับทิมกระโดด ปลาตะเพียนหั้นบ่โดดให้เห็นจักเทื่อ โดดแต่ปลานิล เออน่ะ ปลาตะเพียนโดดแล้วบ่หนึ่งหั่น ของมันหยังลูก โอ้ย หมาตกใจ <laughs> มึงเข้าไปใกล้ๆ ติ มันสิคาบคอมึงเด้อนั่นน่ะ เข้าไป สิไปแย่งอาหารปลากิน <laughs> ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอก <laughs> อยากมาอัปเดตคลิปเรื่อยๆ เพราะว่าผมจักสิเอาคลิปอิหยังลง ก็เพราะว่าพอดีเห็นเพิ่นสนใจเรื่องบ่อนี่แหละครับ จุดประเด็นที่มีผู้สนใจ ผมก็เลยพยายามจะมาถ่ายคลิปตัวนี้ลงเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปดีๆ ไว้ให้เบิ่งอีกครับ ปลาทับทิมตัวนั้นงามๆ ออกขาวๆ ครับ ออกขาวๆ มันมีตัวหนึ่ง ปลาทับทิมตัวหนึ่ง ตั้งแต่น้อยผมเคยเห็นมันอยู่ มันโตจะออกสีดำ ดำเกือบเบิดโตเลย มีสีส้มอยู่น้อยเดียว เดี๋ยวนี้ผมหามันบ่เห็นเลย มันตายแล้วบ่ จั่งวะ แต่ว่าเมื่อวานผมกินไปตัวหนึ่งนะ บ่แม่นตัวดำดอก <laughs> เมื่อวานผมเห็นคลิป เอ้ย ผมเฮ็ดคลิป ผมจัดการไปแล้วตัวหนึ่ง ย่างกินเมื่อวานอย่างแซ่บเลย เมื่อวานจับไปก็ประมาณ 3 ตัวโลนี่แหละครับ ตัวใหญ่ก็ประมาณ ตัวใหญ่ผมชั่งเบิ่งได้ประมาณ 4 ขีดอยู่เมื่อวานนี่ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ 3 ตัวโลนี่แหละ อาหารเบิดแล้วครับ โอเคครับ ก็ส่ำนี้แหละครับ ปลากินอาหารเบิดละ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ที่เพิ่นติดตามครับ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งคลิปให้บ่ติดตามก็ขอบคุณคือกันครับ ฮักคือเก่าครับ ฮักคือเก่า ครับ สวัสดีครับ